ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดู เวฟ125นะครับ ทำเสร็จแล้วนะครับ ขึ้นโครง วางเบรกวางอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะมาทำการ เทส ตอนขี่ให้ดูนะครับ ว่า จะเป็นแบบไหน รถขับได้แบบสไตล์ไหนนะครับ ก็มีถอยหลังเดินหน้านะครับ <coughs> เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ ก็ทำ คันเกียร์ก็จะเป็น คันเกียร์มือเลย ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการ ขี่ให้ดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับ <coughs> โปรเจกต์รถคนแก่นะครับ ก็ มาดูกลไกตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ถ้าเรากดลงก็จะเป็นเกียร์ถอยหลัง ส่วนตัวนี้ ตบลงไปก็จะเป็นเกียร์หนึ่ง ถอยหลัง นี่นะครับ ถอยหลังลงเบรก
ได้ได้ ค่ะ อุ้ยถอยหลังได้ เอ๊ะระบบถอยหลังด้วย
<chuckles>
ทำเอง
ดัดแปลงค่ะ
เขามาให้ทำให้เลย
ใช่ค่ะ
สภาสภา คิดยังไง
อันนี้แกซื้อของมาเอง
แบบนี้สำหรับคนตัวใหญ่ๆเนาะ
ใช่ค่ะ แกจะเอาไปบรรทุกของ
โอ้คือแค่วะ คือแค่วะ ไปบรรทุกของไง แขนอย่างเดียวข้างหลังได้อีกเนาะ
นี่นะครับ3ล้อ ATV ที่ย่อ
สวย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 
มาจาก ถ้าปีที่ขายที่เขาขายก็คือจะเป็น4ล้อ ATV นะครับตัวนี้จะเป็น 3ล้อสไตล์
125
ATV นะครับ ตัวนี้จะขับด้วยเฟืองท้ายเลย ขับด้วยเฟืองท้ายเพลา นะครับมีกากบาทมีลูกหมากไอ้ลูกปืนกากบาทมีหมดเลยนะครับมีอยู่1ตัวแล้วก็ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ต่อเพลาเข้ามานี่ก็คือจะเป็นชุดเกียร์ มี slow เดินหน้าถอยหลัง นี่ slow เดินหน้าถอยหลัง ถ้ายังกำลังเครื่อง
ฝีมือ นะเนี่ย
มาไม่ถึงนะครับก็ตบมาข้างหน้าเป็นเกียร์ slow อันนี้เกียร์แบบวิ่งตามถนนปกติจะมีเกียร์ slow ด้วยนะครับนี่เกียร์ตบหลังก็เป็นถอยหลัง อันนี้ก็เดินหน้า
อืม
ส่วนเกียร์นี้ก็ ยังจะ turn เกียร์นะครับอยากจะถอนเกียร์ก็ตบมาข้างหลังตบมาข้างหลังดันไปหน้าก็ดันไปดันไป ก็ปกตินะครับ โอเค เสร็จผลงานที่สร้างมานะครับรถ
จบ สวยสวยสวย
คืออันนี้ยังไม่เสร็จจริงนะคือเนี้ยคือลูกค้าจะเอาไปต่อ
พ่วง
ไอ้ลูกบอลเพื่อที่จะต่อ เป็น เทรลเลอร์ เพื่อที่จะเอาทุกเครื่องตัดหญ้า อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ สนใจนะครับอยากทำนะ แต่คันนี้
งบประมาณเท่าไหร่
อันนี้งบ ก็คือซื้อรถมาด้วย นะก็ซื้อรถซื้ออะไรมาทำใหม่หมดเลยเครื่องอะไรทำใหม่แต่ถ้ามีรถมาเลยเนี่ย แล้วก็ทำเครื่องเนี่ยก็คือทำเครื่องก็จะอยู่ประมาณ 4,500 5,000 ก็อยู่ประมาณนี้แล้วก็ส่วนชุดแปลงนี่ก็อยู่ประมาณ ชุดแปลงเนี่ยรวมค่าติดตั้งเนี่ยจะอยู่ประมาณ 20,000 หน่อยๆ เบ็ดเสร็จก็คือ 35,000 ถ้ามีรถมานะ แต่คันนี้ก็คือต้องไปซื้อรถมือสองมาก็มันจะอยู่ประมาณ 40,000 กว่าบาท นะครับ ก็อยู่ประมาณ 40,000 กว่าบาทแต่ถ้ามีรถมาเลยเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ 30,000 หน่อยๆ 35,000 เอาตีกลม
สวยนะสวยสวย
นะครับไม่เกิน 35,000 โอเคครับผมก็ใครอยากทำก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับนครราชสีมา อยู่นครราชสีมานะครับอยากทำนะครับ มาเลยนะครับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ
ช่างเหลี่ยมเชียงราย ช่างเหลี่ยมเชียงราย
ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสอบถามได้นะครับใครอยากทำนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างเหลี่ยมเชียงราย สวัสดีครับ